คำเทศที่สละสลวย เป็นพาหิรคาถา หาเป็นวาจาสุภาษิตไม่ ก็พยายามที่จะแต่งคำกันต่างๆนานา ซึ่งคำที่แต่งมานั้น มันก็ถูกใจสำหรับคนยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง แต่พอผ่านยุคหนึ่งสมัยหนึ่งคำนั้น มันหาได้เป็นคำที่เรียกว่าอยู่ในจิตในใจไม่ มันไม่เหมือนกับคำที่เรียกว่าเป็นสุภาษิต ซึ่งคำพวกนั้นมันมาจากใจที่ใสจากใจที่บริสุทธิ์ คำสละสลวยอย่างไรก็ตามนะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านจากคำที่ไม่ใส ผ่านจากใจที่ไม่บริสุทธิ์แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะยังจิตไปถึงใจคนได้ เพราะว่าใจคนคือธรรมชาติ ฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่รู้เคล็ดลับตรงนี้ ก็พยายามที่จะแต่งคำให้สละสลวย พูดอวยให้คนนั้นหลงไหลในเกี่ยวกับทรัพย์ในปัจจุบัน ให้คนรวย ซึ่งการพูดอย่างเงี้ย มันไม่ได้ทำให้คนนั้นได้ข้อคิดว่าพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วนะ มันอยู่ที่การที่จะทำยังไงให้คนนั้นใช้ความรวยตรงเนี้ย เอาไปสร้างพัฒนาตนเอง ให้ ให้ได้ทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ให้ได้ ตรงเนี้ยคือทรัพย์ตรงอริยทรัพย์นั้นเนี่ยก็คือนอกจากศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ สุตตะจาคะและปัญญา ตรงคำว่าปัญญาตรงนั้นแหละ ต้องทำให้ได้ว่าปัญญาในที่เนี้ยก็คือปัญญาที่จะพ้นจากวัฏฏะ หรือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากการรวยต่างๆนั่นแหละ เพราะว่าการที่สอนให้คนรวยนะมันก็คือทรัพย์ที่เรียกว่าเป็นโลกิยทรัพย์ แต่คนที่พ้นจากโลจากโลกหรือว่าพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว มันจะไม่มีพวกนี้ ก็ตรงนี้แหละก็คือ เออ เอ่อ เราในฐานะที่เราเป็นคนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ต้องสอนให้คนนั้นได้รื้อตัวตนที่มีอยู่เนี่ยให้ไม่มีตัวตน ซึ่งก็สอดคล้องกับคำสอนพระพุทธศาสนาที่ว่าสัพเพธัมมาอนัตตา เอ่อ สัพพธรรมต่างๆ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา หรือว่าธรรมต่างๆเป็นอนัตตา